อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวโรดริโก้โซโล่โชว์ทีมใหญ่พายุงทองยำเชลซีลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้าสปอร์ตเรียกได้ว่าเป็นสกอร์ที่สุดเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่สามของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับคู่วันอาทิตย์ที่ลีดส์ยูไนเต็ดทีมอันดับเจ็ดเนี่ยเปิดรังเอลแลนด์โรดปะทะกับเชลซีทีมอันดับแปดครับโดยทั้งสองทีมนะครับออกสตาร์ทในลีกฤดูกาลใหม่ด้วยการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมาทั้งคู่ครับเกมนี้บอกได้เลยครับแลกกันเดือดๆตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับแต่จนแล้วจนรอดนาทีสามสิบสามประตูแรกของเกมก็เกิดขึ้นนะครับเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านที่ได้เฮกันก่อนครับนาทีสามสิบสามเชลซีนะครับคืนหลังให้เอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูชาวเซเนกัลนะครับพยายามจะดึงหลอกคู่ต่อสู้แต่ก็โดนเบรนเดนอารอนสันครับปั๊มแย่งบอลไปยิงจ่อๆให้ลีดส์ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับเท่านั้นไม่พอครับนาทีสามสิบหกนะครับสาวกยุงทองก็ได้เฮกันสุดเสียงอีกครั้งหนึ่งครับแจ็คแฮร์ริสันครับเปิดฟรีคิกเข้าหัวโรดิโก้นะครับโขกเข้าไปอย่างสวยงามให้ลีดส์ขึ้นนำ สองศูนย์ แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับครึ่งหลังครับลีดมาได้ประตูปิดท้ายนาทีที่หกสิบเก้าจากแจ็คแฮร์ริสันนะครับก็ยิงปิดท้ายให้ลีดส์ยูไนเต็ดเอาชนะเชลซีครับที่ช่วงท้ายเหลือผู้เล่นสิบคนนะครับคาริดูคูลิบาลีโดนไล่ออกจากสนามไปครับลีดชนะไปสามประตูต่อศูนย์ครับขึ้นมาเกาะกลุ่มบนของตารางศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับโดยสองผู้เล่นของทัพยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดที่ทำผลงานโดดเด่นสุดๆนะครับนั่นก็คือโรดริโก้ครับแนวรุกคนสำคัญที่ยิงอีกแล้วในเกมนี้รวมไปถึงแจ็คแฮร์ริสันนะครับที่ทำแอสซิสต์อีกแล้วครับเป็นการทำแอสซิสต์สามเกมติดต่อกันนะครับส่วนโรดริโก้ยิงประตูได้สามนัดติดต่อกันแถมยิงไปแล้วมากกว่าจำนวนนัดที่ลงเล่นครับโรดริโก้ยิงไปแล้วสี่ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดครับโรดริโก้เนี่ยสวมบทบาท Man of the Match เลยครับยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งพาลีดส์ยูไนเต็ดยำเชลซีต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองนะครับสถิติของโรดริโก้ครับจากสามเกมนะครับนอกจากจะยิงไปแล้วสี่ประตูให้กับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับยังมีสถิติต่างๆถือว่าน่าสนใจนะครับมีโอกาสยิงทั้งสิ้นสิบสามครั้งครับจากสิบสามครั้งเนี่ยเป็นการยิงเข้ากรอบในหกครั้งนะครับแล้วก็ยิงเป็นประตูสี่ครั้งด้วยกันครับเป็นประตูจากลูกมงนะครับสองประตูเป็นลูกยิงจากเท้าขวาหนึ่งประตูแล้วก็ลูกยิงจากเท้าซ้ายหนึ่งประตูก็เรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องต้มยำของจริงครับหนึ่งแอสซิสต์ของโรดริโก้ก็มีนะครับการผ่านบอลผ่านบอลไปแล้วหกสิบเจ็ดครั้งครับแล้วก็มีการสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมถึงสองครั้งด้วยกันครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นกองหน้าอาชีพครับตอนนี้ถอยร่นลงมานะครับเป็นกึ่งกึ่งจอมทัพแล้วก็ทำผลงานได้ดีกว่าเดิมครับโดยฤดูกาลนี้นะครับโรดริโก้เรียกได้ว่ายิงทุกนัดเลยครับตั้งแต่เกมเปิดฤดูกาลนะครับและตอนนี้เขาเองขึ้นนำเป็นดาวซัลโวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับและก็ช่วยให้ผลงานของลีดส์ยูไนเต็ดทัพยุงทองเนี่ยตอนนี้ยังไร้พ่ายอยู่เลยยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นในฤดูกาลนี้นะครับกรอกลุ่มหัวตารางของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้ด้วยนะครับไล่ผลงานของโรดริโก้ ในฤดูกาลนี้กันหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเกมเปิดสนามครับยิงหนึ่งประตูนะครับในเกมที่ลีดส์เอาชนะวูฟแฮมตันสองต่อหนึ่งครับนัดต่อมาครับยิงสองประตูในเกมที่เสมอเซาท์แฮมตันสองประตูต่อสองนะครับแล้วก็เกมล่าสุดยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งครับพาลีดส์ยูไนเต็ดชนะเชลซีสามประตูต่อศูนย์นะครับผลงานร้อนแรงแบบนี้สำหรับโรดริโก้ไม่รู้ว่าโซโล่โชว์ทีมใหญ่ๆหรือเปล่าครับหากผลงานยังร้อนแรงต่อไปก็มีหวังจะไม่ได้อยู่กับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะตามรอยราฟินญาครับที่ย้ายจากลีดส์ไปอยู่กับบาร์เซโลนาก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับโดยโปรแกรมสี่นัดต่อไปของลีดส์ยูไนเต็ดก็บอกว่าเจอทีมเนี่ยไม่ได้งานยากเลยครับแต่ละทีมดังนั้นก็มีโอกาสครับที่ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเกาะกลุ่มหัวตารางไปได้ยาวๆอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นซีซั่นครับโดยโปรแกรมนัดต่อไปครับจะบุกไปเยือนไบรตันนะครับแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับเอเวอร์ตันบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นคือสี่นัดต่อไปของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดทำผลงานรักษาฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมก็มีโอกาสที่จะเห็นเจสซี่มาร์คครับคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนกันครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้สามช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ